โคราชขุดพบ ทับหลังลายสิงห์ ศิวลึงค์อายุกว่า 1,000 ปี สำนักศิลปากรที่ 10 ดำเนินโครงการขุดแต่งโบราณสถาน ปราสาทบ้านบุใหญ่ ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ได้ขุดพบหลักฐานทางโบราณคดี ชิ้นสำคัญได้แก่ ทับหลังลายสิงห์ถือท่อนพวงมาลัย ในสภาพสมบูรณ์ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในปีพุทธศตวรรษที่ 16-17 และขุดพบศิวลึงค์มีสภาพสมบูรณ์เช่นกัน อายุกว่า 1,000 ปี ที่ปราสาทบ้านบุใหญ่ การขุดพบศิวลึงค์ครั้งนี้ บ่งบอกว่าปราสาทบ้านบุใหญ่นั้น ครั้งหนึ่งเคยเป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์มาก่อน คาดว่าเป็นศาสนสถานในวัฒนธรรมเขมรโบราณ สิ่งก่อสร้างเป็นศิลปะเขมร โครงสร้างใช้หินทราย บริเวณแหล่งหินตัด อำเภอสีคิ้ว ซึ่งเป็นแหล่งเดียวกันกับปราสาทหินพิมาย เป็นวัสดุหลัก รูปเคารพกำหนดอายุเก่าแก่ประมาณ 1,000 ปีเทียบปัจจุบัน สำหรับปราสาทบ้านบุใหญ่มีสภาพทั่วไปเป็นเนินเล็กๆ มีก้อนหินทรายพังทลายกระจัดกระจายตามบริเวณรอบๆ ไม่เหลือรูปร่างของอาคารสถาปัตยกรรม ทางสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมา จะทำการศึกษาโดยนำข้อมูลต่างๆ ที่ได้มาสู่แนวทางในการบูรณะปราสาทบ้านบุใหญ่ให้กลับมาสวยงามอีกครั้ง อันหนึ่ง ข้อมูลเพิ่มเติมจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย ได้เปิดเผยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวการพบศิวลึงค์ โดยระบุว่าการค้นพบครั้งนี้เป็นข้อมูลจิ๊กซอว์สำคัญที่จะทำให้สามารถไขประตูแห่งกาลเวลาของปราสาทบ้านบุใหญ่นี้ได้ ทั้งนี้ยังนำเสนอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการค้นพบโกนทับหลัง สำหรับโกนทับหลังที่ค้นพบในครั้งนี้ เป็นทับหลังที่อยู่ในขั้นตอนการสลักร่างและผลิต ตรงกลางของทับหลังสลักเป็นภาพสิงห์ ยืนคายท่อนพวงมาลัย ด้านบนท่อนพวงมาลัยสลักเป็นลวดลายใบไม้ตั้งขึ้น ด้านล่างสลักเป็นลายใบไม้ม้วน จากรูปแบบศิลปะสามารถกำหนดอายุได้ว่า โกนทับหลังชิ้นนี้มีอายุในช่วงครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงพุทธศตวรรษที่ 17 การค้นพบโกนทับหลังสำคัญอย่างไร การค้นพบนี้ช่วยเป็นข้อมูลที่สำคัญที่ทำให้สามารถกำหนดอายุของปราสาทได้ ร่วมกับบริบทของหลักฐานทางโบราณคดีที่พบ นอกจากการพบโกนทับหลังยังแสดงให้เห็นว่าปราสาทหลังนี้ยังสร้างไม่สมบูรณ์ โดยมีนักวิชาการได้สันนิษฐานถึงการสลักลวดลายที่ไม่สมบูรณ์ของปราสาทในวัฒนธรรมทางเขมรโบราณว่า ลวดลายที่สลักไม่แล้วเสร็จเหล่านี้สะท้อนถึงปริมาณของช่างสลัก และระบบการจัดวางงานช่างได้เป็นอย่างดี กล่าวคือจำนวนช่างสลักคงมีจำนวนไม่มากนัก ด้วยเหตุผลนี้จึงเกิดกระบวนการที่เรียกว่าเดินสายทำงาน เมื่อช่างจำเป็นต้องเริ่มงานณปราสาทหลังใหม่ งานของปราสาทหลังเก่าจึงยังคงค้างคาไม่แล้วเสร็จ สำหรับปราสาทบ้านบุใหญ่ สำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมา กำลังดำเนินโครงการขุดแต่งโบราณสถานปราสาทบ้านบุ ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เพื่อนำข้อมูลเป็นแนวทางในการบูรณะปราสาทบ้านบุใหญ่ ให้สวยงามและเป็นมรดกศิลปวัฒนธรรมที่น่าภูมิใจของคนสูงเนินและคนไทยสืบไป